สงสางกลางดงกะว่าบ้านพี่น้องเอ้ยใจประสงค์ขี่ข้านกลางบ้านกะว่าดงนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับ สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกท่านนะครับมื้อนี้บ่าวสุริยาเดินทางมาตลาดนัดโคกระบือบ้านหันอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับมื้อนี้สิไปอัปเดตราคานะครับ ว่าราคาสิเป็นจังไดเนาะครับมื้อนี้ไปก็สิไปเบิ่งนำกันกับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เด้อครับเด้อไปเบิ่งนำกันครับผม ครับย่างเลาะมาทางนี้ อันสวัสดีครับ
จ้า จ้า สวัสดีค่ะ
เป็นจังไดอันตะเก่าก็ยังจับควายไงบัดนี้มื้อนี้มาไล่จับควายน้อยเนาะจับควายน้อย
จับกล้วยไงบ่ได้กำไรบัดนี้มาจับ
เออ
จับกล้วยน้อยอะบ่ได้กำไรอยู่นี่
ถามจะครับเนี่ยแม่มันไปใส่เบิดแม่มันน่ะ
แม่มันแลน้ำเบาหมดแล้ว
ไปฮอดเวียดนามแล้วนะผู้ว่าเวียดนาม
แม่น
ท่อใดล่ะครับตัวนี่
เปิดไป35
35เนาะ
คู่นี้ก็35 กันทางเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวบัดนี้ โคนี่หมายถึงสองตัว35
สองตัวตัวละ 35
ตัวละ 35แต่ว่าสองตัว7,000นี่ 7,000แม่จะว่าจังไดเนาะ
7,000 แม่แลน้ำเบา
เห็นบ่าวผู้บ่าวเวียดนามเรียนไปอาดลาดเนาะ เอาพี่น้องผู้น้อง
ให้2,700
ให้2,700โอ้เฮาติซื้อติเฮากำลังให้
ให้อยื่นขายบ่ได้
อยู่แต่ว่าผู้ขายต่อรองกันเอาเนาะ
จ้ะ
เอาจังซี่ถ้าฝากเบอร์ซะแต่พี่น้องเพิ่นสิให้ใช้ซาเล้งเมียบ้านไปส่งกับเจ้า
089
089 573
573 7749
7749จากห้อยทางไหนครับผม
โกสุมค่ะ
บ้านใกล้กันกับบ่าวสุริยะเด้อสวัสดีครับสวัสดีครับผมต่อกันเด้อเสียกันอยู่เด้อ ครับผมปะครับพี่น้องไปเบิ่งควายตัวต่อไปครับสวัสดีพ่อใหญ่ เจ้ามาซื้อหรือมาขายมื้อนี้
มาซื้อ
เป็นจังไดได้ไป เอ้า อยากได้ควายแม่หรือควายผู้ อยากได้ควายผู้บ่เอือตัวควายผู้ก็ได้
แม่เงินบ่พอ
โอ้เงินบ่พอเฮาได้มา25,000ก็เจ้าขาย26,000มันบ่ถึงกันอีพ่อเจ้าอยู่ทางไหนเนาะ
จะดำ
แจดำบ้านใกล้กันก็บ่าวสุริยะคือเก่าแหละเด้อเออบ้านใกล้กันเพราะว่าแกดำก็เอาแถวว่าปีนหน้าดูนเนาะ เอาพ่อสวัสดีพ่อสวัสดีครับ ป้าครับพี่น้องเฮาเราไปถามพี่ถามน้องการซื้อการขายซื้อขายดีครับมื้อนี้แต่ว่าราคาก็ยังบ่ทันดีปานใดครับผมย่างเลาะมาทางนี้ครับพี่น้องเพิ่น ย่าอ้ายไงย่าอ้ายสวัสดีครับ อ้ายไงสวัสดีอ้ายเจ้าได้มาจากโต 4-5โตเอาโตนี้ซะก่อนเอ้าคือยังควายทองเนาะ เอาท้องติโอ้ยเบิ่งกันควายทองมันเป็นสีตัวนี้ไหมท้องไง8 เดือนเท่าไหร่นี่ ประมาณ8 เดือนเนาะ7-8 เดือนเลี้ยงบ่โดนได้กินน่องแน่นอน นี่ อ้ายเจ้าเปิดไปเท่าไหร่อ้ายควายตัวนี้ โอ้ยเปิดแม่ลูกติ ลูกกับลูกผู้แม่เปิดไปเท่าไหร่อ้าย37,000ก็เจ้าให้จักเทียไปราคา ให้อยู่แต่ว่าราคาบ่ทันถือกันเนาะราคาบ่ทันถือกันนี่37,000แต่ว่ามีผู้มาให้เพิ่นแต่ว่าราคาบ่ทันได้ถือกันเอาจังซี่ซะอ้ายฝากเบอร์ให้พี่น้องจะเข้าในเทพี่น้องเพิ่นโทรตาม เอาบ่มีเบอร์ติเอาบ่เป็นหยังบ่มีเบอร์บ่เป็นหยังเจ้าอยู่ทางไหนอ้ายถามบ้านเนี่ย
บ่นี่เลย
สารคามบ้านเดียวกันกับบ่าวสุริยะ ป่ะครับพี่น้องเฮา นี่ครับเพิ่นสิเอาควายน้อยลงรถครับนี่ ควายน้อยลงรถนี่ จักตัวอยู่หัน3ตัว เอ้า1ตัว2ตัว3ตัวครับลงมาลงมาลูกหลานลงมา ไปขึ้นรถขั้นต่อไป ไปครับพี่น้องเขายางหล่อมาทางนี้ครับผม นี่ครับควายตัวนี้เพิ่นว่า50,000ท่อน500ก็แสดงว่า40,000กว่าเนาะ49,500นี่เพิ่นซื้อกันเรียบร้อยแล้วครับควายตัวนี้ ราคา49,500ครับนี่ครับราคาควาย ถึงเลยแพงพี่น้องก็เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ แต่ว่าควายตัวนี้ก็ใส่ได้ครับควายแม่สาวงามครับผม ไป ยางหล่อมาทางนี้ครับผมมัน ขายแล้วตีแม่ จักบาทถามจักคำเนี่ย 19,600โชคดีนะแม่เด้อโชคดีครับผมเพิ่นขายเรียบร้อยแล้ว นี่ครับบ่าวสุริยามาพ่อควายตัวนี้ หวัดดีลูกหลานหวัดดีได้มาจากตัวครับมื้อนี้ <coughs> ได้มาหนึ่งตัวควายสาวหน่อยตัวเนาะ ควายสาวหน่อยหนึ่งตัวเปิดราคาไปเท่าไหร่ครับผม
29,000 บาทครับ
29,000 บาทควายหัวตั้งแต่7-8 เดือนเนาะ <coughs> ประมาณ7-8 เดือนลูกสร้างอุดรเห็นบ่ นี่ก้นดีก้นงามครับก้นบักนาวตัดย่างดี <coughs> แม่สูง150นี่แม่สูง150ครับควายตัวนี้ หน้าตาดีบุคลิกดีลูกสร้างอุดร เท่าไหร่ก็มาราคา29,000 29,000ต่อรองกันนี่เนาะ นี่ครับพี่น้องเอาสิถ้าฝากเบอร์พี่น้องเจ้า092 784 2119จากห้อยท่านไหนครับผม หาเจริญฟาร์ม101ทางมันก่อแก้ว101จังหารเนาะสวัสดีครับส่งโทษมานะครับไปพี่น้องสนใจฝ่าโทษทางมากครับ โทษทราบพอท่านนี่ครับผมปาไปเบื้องตัวต่อไปครับผม นี่ครับเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่ครับนี่ กล้วยกำลังต่อรองกัน ไปย่างเลาะมาทางนี้ครับผม ย่างเลาะมาทางนี้ไปเบื้องเรื่อยๆเบื้องบรรยากาศเนาะครับ ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆ หาพี่หาน้องเขา
เว้านั่นนี่ ไป
ได้กันไม่พอนี่ได้กันไปเท่าไหร่เจ้าขายเท่าไหร่
10,000 กว่า
10,000กำลังคุยกันอยู่แม่นบ่ โอ้10,000แม่นแม่เขาผัวอะไรเนี่ย
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้10,000พ่อซื้อไปเลี้ยงเนาะเขาท่านไหนไปละเท่าไหร่นอน
ให้9,500ครับ
ให้9,500เอาเขาอยากได้จักน้อยเนาะ
ได้อีกจักน้อยก็สิ
จักน้อย
ครับ
ก็ตกเต็มใบพอดีเนาะอีพออยู่ท่านไหนเขาบอกดีแต่พอ
บลบือนี่แหละครับ
เอ้าอีพอมีเบอร์โทรวะฝากเนี่ย
มีอยู่ครับ
เบอร์ยังพอ
098
098
114
114
9987
9987อีพออยู่ทางไหนพอ
บลบือครับ
บอเลยเบอร์สวัสดีพอสวัสดีครับ
ครับ
ส่งโซนมาเด้อพอเด้อพี่น้องผู้ใดสนจิตสนใจควายตัวนี้นะครับโทษทักเพิ่นมาเด้อครับตามเบอร์ครับโทษทราบพอท่านนี้ครับผมสวัสดีครับพอสวัสดีครับ
ครับ
ครับพี่น้องไปเบิ่งควายตัวต่อไปครับ ควายดอนนะครับพี่น้องเห็นดอน ควายเจ้าที่พ่อ นี่ ควายเจ้าบ่ ของพ่อได้เนาะ เจ้าขายตัวใดถามจะคำพ่อหูบ่
ฮะ
จักบาทเจ้าห้องบ่นี่ห้องเท่าใด
24,000
ห้อง24,000 24,000นี่พี่น้องเอฟ
ข่อยนี่ล่ะ
เอ้า
ห้องบ่จักเว้า
โอ้บ่อยากเว้าก็เว้าน้ำลูกน้ำหลานเนี่ยพอเด้อ <laughs> ออกน้ำลูกน้ำหลานเนี่ย24,000เนาะ
เออ
เออเจ้าได้มาจากโตมื้อนี่พ่อ
ได้สาม
ได้สามโตโอ้ได้สามโตจะสั่งอ่ะอีพ่ออยู่ท่า
มาสองตัว
เอางัวมาสองตัว
นี่
โอ้นี่ดิ
ขายแล้ว20,000นี่
เท่าใดก็20,000ว่าตินี่
พอบ้านนี่
โอ้โอ้ตัวใหญ่เนาะสมัยตะกี้38,000นะพอเนาะ38,000เอาขอบคุณหลายๆเด้อพอเด้อสวัสดีครับปะครับพี่น้องไปรอไปเบิ่งหาพี่หาน้องต่อไปครับผมนี่ครับบรรยากาศครับการซื้อการขายคนหลายอยู่ครับมื้อนี้ เต็มตลาดนัดเลยครับนี่กำลังต่อรองกันอย่างคึกคักครับผม กำลังต่อรองกันคึกคัก มาพ่อหมูหันสวัสดีครับ สวัสดีครับ ป้าครับผม เอาอย่าง เท่าใดพ่อใหญ่เจ้าขายเท่าใด
ตัวนี้ว่าไป27
27โอ้27
เพราะว่าพอ30,000ดอก
ครับผมเอาให้ได้ขายเร็วๆเด้อพ่อเด้อ ป้าครับพี่น้อง
มันขายเร็วบ่ได้เลยครับคันบ่ขายถึกครับ
ว่าจังไดต้องขายเถื่อนบ่ เออต้องขายเถือก เอา สวัสดีพ่อใหญ่เสียง เป็นในราคาควายคันควายอ้วนขยับจังน้อยบ่ควายอ้วน
คันกล้วยอ้วนพอได้ขาย
เออพอได้ขาย
เพราะเวียดนามเขาก็ชอบกล้วยอ้วน
คันเอาควายอ้วนกับควายเนื้อมาหลายๆนี่ญาติกันแม่นบ่
ครับญาติกันครับกันพวกได้กล้วยจอยมากก็ได้เอาขึ้นเมีย
เอาขึ้นเมียเอาไปใส่หญ้าไหม
ไปใส่หญ้าไหม
ครับ
คันพวกว่าอยากเอาขึ้นเมียก็ขายลูกขึ้นครับ
ฉะนั้นผู้ใดอยากได้ราคาดีๆก็เลี้ยงอ้วนๆเนาะ
ครับเลี้ยงให้มันอ้วนครับ
ครับจะสั่งก็ขอบคุณหลายๆเด้อพอเด้อสวัสดีครับราคาพี่น้องเขาย่างหล่อไปทาง
เลี้ยงเลี้ยงสิหาหญ้ามาซ้ำใส่อัน ย่าง
โอ้ได้กันแล้ว ขายบอกครับแม่นบ่ เท่าไหร่ครับสามตัวนี่ ตัวละ7,000นี่ครับสามตัวตัวละ7,000เป็น21,000ครับสองตัวเท่าไหร่ครับสองตัวข้างหลังนี่ ฮะ ซ้ำกันแม่นบ่ตัวละ7,000แม่นบ่ อ่ะครับพี่น้องตัวละ7,000 บาทเพิ่นเอาไปส่งแล้วครับเวียดซื้อทั้งนั้นแหละครับนี่75 35 5ตัวก็35,000ครับตัวละ7,000นะครับผม ไปครับผม เราไปเบิ่งตัวต่อไปครับผมตลาดนัดโคกระบือบ้านหันอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับนี่ ตอนสายตะเวนขึ้นสูงแล้วครับนี่ บ่าวสุริยา ย่างเลาะมาเบิงนี่ครับบรรยากาศตอนสายๆครับนี่ งัวควายกับห้างหูห้างตาโอ้สวัสดีครับสวัสดีแม่ ถุงละ20 บาทนี่
ครับผม
นี่ยายนี่ผู้ขายแมันบ่ดิผู้ขาย
เชิญนะแม่ยิ้มมัน
เป็นยังไงได้มาจากตัวมั้งนี่
ลำไยกับมัน
เออได้มาจากตัว
ผู้ใดอยากได้หวายก็มือเด้อพ่อหวาย
ครับผมครับครับ
ผมได้ว่าแม่หมันมาขายตะ5 โมงพุ่นล่ะ
หาตาหาโมง
ครับผม
เรียบร้อยแล้ว เงินก็ใส่กระเป๋าแล้ว
ครับผม
อ่ะสวัสดีครับผมโชคดีได้เด้อครับผมป้าครับพี่น้องเอาเลาะมาทางนี้ครับ มาเลาะเบิ่งบรรยากาศทางนี้ครับนี่ครับ ตอนสายๆที่ตลาดนัดโคกระบือ ผู้ลางคนก็ได้ขายออกไปหลายแล้วครับแต่ว่าผู้ลางคนหลายคนก็ยังบ่ทันได้ขายนะครับ <coughs> บ่าวสุริยาเลาะเบิ่งซะก่อนครับเบิดละติขั้วเจ้า ครับผมไปครับพี่น้องเลาะมาทางพี่ครับ ตลาดโคกระบือบ้านหันอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนี่ครับคนซื้อคนขายก็หลายครับ ไปครับเลาะไปเบื้องโตต่อไปครับผม สวัสดีพ่อสวัสดีครับพ่อได้มาจากตัวพ่อ 5-6 ตัวแม่ลูกที่ทางใด
แม่สาว
อันนั้นแม่ยังกันนั่น
อันนั้นเขาเจ้าขายแม่มัน
โอ้ขายแม่ไปแล้วโอ้แม่สาวงามตัวนี้แม่
สาวงามลูก KF31
ลูก KF31 มาครับตัวนี้งามครับเปิดราคาไปเท่าไหร่พ่อ
เปิดไว้30,000
30,000 บาทนี่ครับ 30,000 บาทต่อได้ครับควายตัวนี้งัวตัวนี้
ว่าท่านได้
ท่านมีคนมาให้ไป
ให้อยู่เวียดนามให้
เพิ่นให้26แต่ว่าเขาสิเอา30,000
ก็สิรุดอยู่
สิรู้จักน้อยเนาะ ต่ำสามอยู่แต่ว่าสิรู้จักน้อยแต่ว่าเวียดนามมาให้26,000นี่ครับ คันผู้ใดอยากได้ก็โทรสามารถนะครับมาต่อรองเอาครับเพิ่นสิต่ำหมื่นต่ำสามให้ได้อยู่ครับเพิ่นก็สิขาย20,000กว่านี่แหละครับนี่ แต่ว่า งัวตัวนี้โอ้เมียสาวเนาะ
สาวลูก KF31
ลูก KF31 เอาจังสิพอฝากเบอร์พี่น้องซะ
089
089
39
39
44216
44216ใจพอยังครับผม
พอไล่
ทางจังหวัด เอาสวัสดีครับผมบ้านใกล้กันกับบ่าวสุริยานี่ครับพี่น้องสนจิตสนใจโทรทักเพิ่นมาครับโทรศัพท์บ่ท่านนี่เนาะ
โทรศัพท์บ่ท่าน
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมครับบ่าวสุริยายางมาพ่อควายน้อยงามงามครับนี่สามตัว หมู่นี่นี่เขาเอาแม่ไปเวียดนามมาดิครับนี่เอาแม่ไปเวียดนามเรียบร้อยเลยปล่อยแตะควายน้อยไว้นี่ ปล่อยสามตัว แม่มันไปไสอ้าย ไป แม่ไปเที่ยวเวียดนามบ่ เวียดนามเอาไปเบิดแม่ปล่อยแตะควายน้อยไว้เห็นบ่ ถ่ายเฮาเลี้ยงไว้ถ่าน้อยเนาะ ถ่ายเฮาเลี้ยงไว้ถ่าโตถ้าได้อ้ายถามเจ้าคำได้อ้าย
ตัวละ6,500ครับ
6,500ราคาก็บ่แพงผู้ก็มีแม่ก็มีคือแม่นแม่เบิด
แม่เบิด
แม่เบิด6,500 6,500 6,500
โอ้ยแม่นั่น 10,500
โอ้แม่นั่น 10,500อันนี้ 65,000เออผู้ใดอยากได้ก็โทรมาโลดอ้ายจะมีเบอร์บ่อ้ายถามเนี่ย
นี่ครับ
เจ้าเบอร์ยังไง
064
064
687
687
8733ครับ
8733ผู้ใดอยากได้โทรมาเนาะโทรมาโลดคันหาแต่บ่ไกลก็สิใส่ซาเล้งไปให้เนาะ
ครับผม
คันไกลเนี่ยก็สิใส่รถใหญ่ไปให้พุ่นละเจ้าอยู่ทางไหนทางไหนอ้ายเจ้าคือเว้าดีได้
ทางสารคามเฮานี่
อ๋อบ้านใกล้กันกับบ่าวสุริยาสวัสดีครับส่งมาได้เด้อเงินไหลน้องท้องไหลเข้าเต็มกระเป๋าร้อยล้านพันล้านเจ้าครับบาครับพี่น้องผู้ใดสนใจฝ้าวโทรมาเด้อครับโทรศัพท์ไปอะไรเนาะ
ครับผม
ไปน้ำเมียบ่เนี่ยเวียดนามแม่นบ่
ทราบว่าท่านได้ครับ
ครับผม ครับนี่บ่าวสุริยามาพ้อควายใหญ่นะครับเดี๋ยวยางไปถามมันจะเข้าซะก่อนครับโอ้ควายตัวนี้ก็ตัวใหญ่ตัวงาม เนาะครับ ไอ้ไง ของผู้ใดถามจะครับนั่นนี่ไอ้หวัดดีไอ้ เท่าไหร่จะเปิดเท่าไหร่นี่
เปิดไป49ครับ
49 49ท้องบ่ครับ
บ่ครับ
บ่ท่านท้อง ถูกงามก็จน49ขายไป บ่ท่านได้ขายนี่ครับก้นดีก้นงาม นี่ก้นบักนาวตัดก้นบักเบือตัดนี่ความสูงเท่าไหร่ไอ้143เนาะแต่ว่าบ่ท่านได้ขายผู้ใดจะได้ก็โทรมาเนาะ
มีเบอร์โทรได้พอ
เอาบ่ท่านมีเบอร์โทรติ
เบอร์โทรอยู่ไหน
มีเบอร์โทรบ่ บอกแน่ฮะแต่พี่น้องมันโทรมาเลยนำ
96
096
718
718
5448
5448ย่าอยู่ทางไหนหน่อย
กาฬสินธุ์ครับ
เอาบ้านไกลกันก็บ่าวสุริยาตัวนี้เอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับ เพิ่นห้อง47เป็นบ่
49
โอ้49ครับพี่น้องสนใจทักเพิ่นมานะครับเดี๋ยวบ่าวสุริยาสิ ลงไปให้พี่น้องลงเบอร์ให้พี่น้องเบอร์นะครับผม ขอบคุณหลายเด้อ